ไปลอยของเพิ่นมาได้เรียบร้อยแล้ว <laughs> เสลดพังพอนนะครับ พี่น้องรู้จักกันดีนะครับ จากหลายคอมเมนต์ จากหลายคำถาม จากหลายสายที่โทรมาบอกว่างูสวัดเริม หรือว่าขยุ้มตีนหมงตีนหมาอหย่างนั้นนะ หายแต่ภายนอกข้างในบ่หาย มื้อนี้อีสานบ่เจ้าไปค้นหามา เพื่อรักษาทั้งภายนอกและภายใน <laughs> สูตรนี่และวิธีนี่หายได้จริงทั้งภายนอกและภายในนะพี่น้อง บางคนว่าพระข้างนอกมันหายแล้วข้างในมันสิเป็นปวดปวดเป็นนั่นเป็นเชื้อมันอยู่ อันมื้อนี้อีสานบ่เจ้าเอาไปหามาตัดปุ๊บทั้งภายนอกภายในนะครับก็เฮ็ดตามวิธีนี้อุปกรณ์เฮาพร้อมแล้วนะพี่น้อง อันนี้ก็สิน้ำซาวน้ำแช่เข่านะครับ นี่แช่เข่าไว้นะครับ นี่เห็นปะแช่เข่าไว้ แล้วอันนี้ก็คือเหล้าขาว เหล้าขาวนะครับ นี่ใส่เป็นเป๊กมา <laughs> แล้วก็นี่ก็สมุนไพรเฮาอุปกรณ์ก็ครกตำเท่านั้นเองเท่านี้ไปหามา เอาใบเสลดพังพอนนะครับ นี่อย่างสี่เลยนะครับ บิดเอาตะไบเอาตะไบนะครับ ยัดใส่ครกแล้วเฮาก็ตำนะครับตำให้ละเอียด แล้วเฮาก็สิมาขวดเอานะพี่น้องขวดเอาจังซี่เลยนะครับ นี่ เห็นบ่อุ้ยโอ้ยเหล่าเฮีย <laughs> เฮาสิบีบเอาแตะน้ำนะพี่น้อง บีบเอาแตะน้ำเอาหรือเอาอหยังก็ได้นะ เอากองเอาผ้าอหยังกองก็ได้นะ นี่เพื่อเป็นแนวทางนะครับ บีบเอาน้ำมันนะครับ นี่ บีบเอาแต่น้ำนะครับ นี่เห็นบ่น้ำก็สีออกมาจังซี่นะครับ ตามที่เห็นนะครับ ได้ประมาณนี้ กากเอาไว้ก่อนนะครับ อย่าฟ้าวทีมเอาไว้ก่อนกากมันน่ะแล้วเฮาก็เสียวน้ำซาวเข้าเทลงผสมไปนะพี่น้องนะเอาเจือจางจักหน่อยนะครับ เอาน้ำซาวเข้านี่คือน้ำซาวเข้านะ น้ำใบเสลดพังพอนผสมกับน้ำมาเข่าบ้านเฮานะพี่น้องนะออกเป็นสีนี้อันนี้เอาไว้ก่อน แล้วกากที่เหลือมันผสมเหล้าขาวนะพี่น้อง ผสมเหล้าขาว นี่มันเหลือยุดซ้ำนี่เหลือน้อยนึงเหล้าขาวเมื่อกี้ <laughs> ผสมลงไปนะครับ วิธีเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยเข้าใจกันแล้วนะพี่น้องนะสองอย่างนี่นะสอง <laughs> เข้าสู่โหมดรักษา ถ้าพี่น้องเป็นอยู่แขนเฮาเอานี่นะพี่น้องนะเอาที่เฮาผสมกับเหล้าขาวนะครับ นี่เสลดพังพอนตำแล้วก็ผสมกับเหล้าขาวเฮาก็สิมาโปะมาทาเลยนะครับทาอยู่สั่นล่ะโปะไว้นั่นล่ะจึงเห็นบ่ล่ะ <laughs> จึงเสียนะ นี่แล้วก็โปะไว้สั่นทาเป็นมองใดทามองนั้น มันสิออกเย็นเย็นออกเย็นเย็นนะพี่น้องนะ <laughs> ง่ายนะถ้าเฮาใส่กากมันทาแขนเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเฮาก็สิตามด้วยกินน้ำไอ้เสลดพังพอนแล้วผสมกับน้ำมาเขานะพี่น้องนะกินประมาณเป๊กหนึ่งเฮ็ดมื้อละ2 ครั้งเช้าเย็น อันนี้หายทั้งภายน้อยภายในภายนอก พร้อม บ่มีพิษบ่มีนั่นเหลือ แน่นอน รสชาติของอันนี้ก็สิออกจืดๆ ออกเหม็นเขียวนิดๆ เท่านั้นเอง กินง่ายนะพี่น้อง กินได้นะครับ ไอ้สมุนไพรเฮารักษาแบบนี้หายทั้งภายในภายนอก บ่ต้องไป โอ้ รู้สึกปวดอีก รู้สึกว่ามันสิโผล่ขึ้นมาอีก เริ่มเป็นมาอีก บ่มีครับ อันนี้ขาดจุดปุด สิทวนอีกทีหนึ่งนะพี่น้อง ไอ้นี่ให้ไปเอาใบเสลดพังพอนมาตำ ตำแล้วก็เอาบีบเอาน้ำมันมาผสมกับน้ำม่าข้าว น้ำซาวข้าวนะพี่น้องนะ อันนั้นก็คือส่วนกิน ถ้าทาก็เอากากมันที่เหลือเนี่ย เอาไปผสมกับเหล้าขาวแล้วก็มาทาเท่านั้นเองนะครับ เฮ็ดประมาณจากอาทิตย์หนึ่งถึง 10 มื้อ 7 ถึง 10 วันนี่หายนะครับ เรื่องพวกไอ้งูสวัด เริม